ทุกคนดูนะ
เท่ากันเลย
มันใหญ่กว่าแขนของเซไฮ ฮาร์พล่ะเท่ากับช่วงแขนล่างเลย ใหญ่มาก กรรไกรอยู่นี่ อะไรต่อ เปิดยังไง เปิดขึ้นมามีที่ใส่ดินสอ สไลด์ออกมามีไม้บรรทัด ทุกคนอยากรู้ไหมว่ากรรไกรที่มากับกล่องดินสอที่เราซื้อตาม TikTok มันใช้ได้จริงไหม ใช้ได้จริงไหมมาดูกัน
HarpHi TV
HarpHi TV
อะไรกัน <laughs> เดี๋ยว นี่จ้า สวัสดีจ้าฮาร์ปกับไฮวันนี้หมามีมีอะไรมาจ้า นี่จ้า อะไรอยู่ในถุงทุกคน ทุกคนเราจะมารีวิวอะไรจ้า อะอะไรนะ เราจะมารีวิวกล่องดินสอที่ฮาร์ปกับไฮซื้อตามอะไร
ตาม TikTok
ตาม TikTok
กล่องดินสอที่ซื้อตาม TikTok มันเป็นยังไง มาดู มาดูใหญ่มาก ขอดูความใหญ่ก่อนที่จะแกะห่อดูนี่ทุกคน มันใหญ่มาก กล่องใหญ่มาก อะของพี่ฮาร์ปเอาลายอะไรมาดูก่อนนะจ๊ะเขาเลือกลายอวกาศมานะจ๊ะนี่มาดูกันว่ามันจะตรงตามที่เราสั่งไหม
ตรง
ดูข้างในก่อน
อ่ะขอดูลายของเซไฮก่อนลืมนี
ของแซ
่ น่ารักยกแขนตั้งอย่างนี้จะดูว่าดูนี่นะจะเทียบกับแขนไฮนะทุกคนดูนะ
เท่ากันเลย
มันใหญ่กว่าแขนของเซไฮ
เท่ากัน
ดูนี่
อ๋อใช่มันใหญ่กว่า
ใหญ่มากอันนี้อะ
ของฮาร์ปอ่ะ
ของฮาร์ปล่ะเท่ากับแขนครึ่งล่างเหรอ
ไม่เท่า ไม่ใช่เท่ากับแขน
เท่ากับช่วงแขนล่างเลย ใหญ่มากเอามาเร็ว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 แกฮาร์ปยังไงครับ
ไม่เท่ากับ ของฮับ
ตรงไหนเป็นปุ่มไหน
ตรงเนี้ยเป็น เอ้ยตรงเนี้ยเป็นปุ่มยางลบ
ยางลบเลื่อนออกมาเป็นยางลบ อะไรต่อ กรรไกรอยู่นี่ อะไรต่อ
ปุ่ม กบเหลา
ปุ่มกบเหลา
แล้วก็จิ๋ว แล้วก็จิ๋วอ่ะ
แล้วก็อันนี้ปุ่มเทป
โน่นแล้วก็จิ๋ว
ปุ่มเทปอยู่นี่
ตัวนี้แล้วก็จิ๋ว
แล้วก็มันมีไม้บรรทัดอยู่แต่ฮับคิดไม่ออกว่ามัน
ไม้บรรทัดออกยังไง ไม้บรรทัดมายังไง
ก็ตรงนี้เปล่านี่
ไม้บรรทัดซ่อนอยู่ข้างใน เก็บไม้บรรทัด นี่มารีวิวของเซไฮบ้างของเซไฮเหมือนกันไหมทุกคนมาดูนะ
ปุ่มกบเหลา
กบเหลา
ปุ่มกรรไกร
กรรไกร
ปุ่มยางลบ
ปุ่มยางลบอยู่นี่ ปุ่มเทป
เทป แล้วก็
เปิดยังไง เปิดขึ้นมามีที่ใส่ดินสอ สไลด์ออกมามีไม้บรรทัด สไลด์ไปยาวเลยอ่ะโอ้โห
แต่มีที่เก็บเยอะ
อุปกรณ์ครบครันจ้า เนี่ยทุกคนแล้วจะบอกว่าตรงนี้มันนุ่ม มันตรงเนี้ยตรงลายเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นหนังนุ่มๆนะ ข้างบนเนี่ยลายสีสวยชัดมาก นี่แล้วตรงพื้นของมันก็จะเป็น ตรงใต้กล่องของมันจะเป็นโฟมนุ่มๆนะ จะเป็นแบบว่าหนังนุ่มๆ
นี่ ตา รางเรียนใส่ตรงนี้ ตารางเรียน
มีช่องใส่ตารางเรียนเรียบร้อย ใส่การ์ดก็ได้ ใส่บัตรนักเรียนได้ ของพี่ฮาร์ปก็คือเป็นแบบสีชัด ลายชัด
ข้างล่าง
สวย
ข้างล่างก็นุ่มเหมือนกัน
ข้างล่างเขาเรียกอะไรนะใต้พื้นใต้กล่องดินสอก็จะเป็นหนังนุ่มๆนะทุกคนนุ่มน่ารักมากแล้วก็ลาย
เฮ้ยดูนี่
ฮะ งานสวยมากงานสวยจริงๆ
หาดู
กล่องใหญ่น่ารักตรงมากตรงกับที่ดู TikTok เลยนะจ๊ะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
กรรไกรมันใช้ได้จริง
นี่น้องๆผู้หญิงก็ซื้อลายแบบนี้ได้น่ารักแบบเซฮายแล้วก็นี่ของน้องๆผู้ชายก็เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ กรรไกรใช้ได้จริงไหมรีวิวก่อนอ่ะทุกคนอยากรู้ไหมว่ากรรไกรที่มากับกล่องดินสอที่เราซื้อตาม TikTok มันใช้ได้จริงไหมใช้ได้จริงไหมมาดูกัน
ใช่จริง
มันตัดได้จริงๆนะจ๊ะมันตัดกระดาษได้จริงๆ
บางทีมัน มีปัญหากับกรรไกร
นี่เซฮายตัดกระดาษได้จริงๆนะจ๊ะ อันนี้ไปแล้วมามิไปแล้วนะจ๊ะฮาร์พฮายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
แล้วเจอกันใหม่จ้า
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe
อย่าลืมกด subscribe
จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ